ปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปดา สิเรนะนิพุติงยันติตัตมาสีรังวิโสทะเย
บัดนี้เพื่อเป็นเกียรติเป็นสิริมงคลแก่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เป็นศักดิ์ศรีแก่อารามนำความชื่นชมยินดีมาแก่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนให้ทราบโดยทั่วกัน ในโอกาสนี้เพื่อเป็นการประกาศอนุโมทนาประกาศเกียรติคุณเพิ่มพูนกุศลบารมีของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9ธรรมยุทธ์กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธี
ประกาศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เรื่องการตั้งวัดในพระพุทธศาสนา ตามที่พระราชวชิรธรรมโสภณได้รับอนุญาตให้สร้างวัดณบ้านแกเปะใหญ่ หมู่ที่ 5 ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นั้น บัดนี้ผู้รับอนุญาตได้สร้างเสนาสนะขึ้นสมควรเป็นที่พำนักของพระภิกษุสงฆ์และประกอบศาสนกิจแล้ว อาศัยอำนาจตามความในข้อ 10 แห่งกฎมหาเถรสมาแห่งกฎกระทรวงการสร้างการตั้งการรวมการย้าย และการยุบเลิกวัด การขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมาและการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุ จำพรรษา พุทธศักราช 2559 และด้วยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนามีฐานะเป็นนิติบุคคลมีชื่อว่า วัดสวนธรรมปิติ สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้วัดสวนธรรมปิติสถิตสถาพรตลอดกาลนาน ประกาศณวันที่ 30 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
คำสั่ง เจ้าคณะตำบลกาฬสินธุ์ธรรมยุต ที่ 3/2567 2568 เรื่อง แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 19 พุทธศักราช 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ออกตามความในมาตรา 39 แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 จึงแต่งตั้งให้ พระราชวชิรธรรมโสพล ศิลา ฉายาสิริจันโท อายุ 80 พรรษา 28 วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ปริญญาธรรม 6 ประโยค สังกัดวัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบล กุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็น เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุต เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสวนธรรมปีติ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 พระครูโสธิธรรมโสพล เจ้าคณะตำบลกาฬสินธุ์ธรรมยุต
เกียรติทุกท่านได้ทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกันเทินณบัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพ
ประกาศจังหวัดกาฬสินธุ์ เรื่องการสร้างวัด ตามที่พระราชวชรธรรมโสพล ศิลานินจันทร์ อยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ที่ 5 ตำบลกุดปลาขาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ขออนุญาตสร้างวัด สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต ณ บ้านแกเปะ หมู่ที่ 5 ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นั้น บัดนี้ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์การสร้างวัด และผู้ขออนุญาตได้ยื่นคำขอพร้อมด้วยเอกสารครบถ้วนแล้ว อาศัยอำนาจตามความในข้อ 7 แห่งกฎกระทรวงการสร้าง การตั้ง การรวม การย้าย และการยุบเลิกวัด การขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมา และการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษา พ.ศ. 2559 จังหวัดกาฬสินธุ์จึงประกาศอนุญาตให้มีการสร้างวัดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าว ประกาศณวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ลงชื่อนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสท่านสนั่นพงษ์อักษร
นันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปรัง ลังเกสินเสมปทวิโปคะเรอภิเสกเกสัมบพุทธานังอา ปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตัง ติตังสุขโนสุโมโหโทจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรม
เป็นเจ้าภาพ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเสาเอกและเสาโท เจ้าหน้าที่อย่าเพิ่งยกนะเจ้าหน้าที่ สต็อปไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนเด้อเอาหยุดไว้แค่นั้นก่อน จะได้ให้เจ้าภาพรับของที่ระลึกแล้วก็จะได้ อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก ครับ
เขาตั้งเอาไว้เฉย
เอาตั้งไว้ก่อนนะเอาตั้งไว้ก่อนสาธุ
ตั้งไว้ก่อน เพื่อคนจะได้เห็น
ครับโอ้นี่เสาเอก ทีนี้จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเข้ารับของที่ระลึกจากองค์หลวงปู่มหาศิราสิริจันโท ที่เป็นเจ้าภาพต้นละ500,000สก็มาแล้ว ท่านผู้การกาฬสินธุ์ก็มาแล้ว ท่านผู้ว่าราชการก็อยู่ด้วย
ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาต
แล้ว เจ้าหน้าที่พร้อมหรือยัง
พยานนกยูงมายืนด้านหน้าหน่อยพยานนกยูงที่เตรียมตัวแล้วน้องๆนักเล่นน้ำมายืนบกนกยูงด้านหน้า อีกสักครู่คณะสงฆ์จะได้ชยันโต น้องๆเชิญขนนกยูงด้านหน้า
เสาเอกพระมหาเจดี
รอบเสา
ย์พุทธสัมพันธรังสี จะพร้อม ที่จะประกอบพิธียกเสาเอกแล้ว
นาคเล่นน้ำมาอยู่ด้านข้างเลย เดี๋ยวรอวิศวะดูแลความเรียบร้อยนิดนึง วิศวะถ้าพร้อมยกมือโอเคนะ ตอนนี้รอนิดนึง
ครับ มโหรี ยุติเสียงสักเล็กน้อย นิมนต์คณะสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญชัยมงคลคาถาขอรับ
โพธิยา โม เลสักยานังนันทิ วัตโน เอ วังตวังวิชโย โห ทิชยัน ชยมัง
เสาเอกพระมหาเจดีย์พุทธสัมพันธรังสีจะได้ลงประดิษฐาน เป็นฤกษ์อุดมมงคลในมณฑลพิธี
อภิเส
เจ้าคณะรองสมเด็จพระราชาคณะหลวงพ่อเจ้าคุณพรหมทั้งสามได้เมตตาในมณฑลพิธี
เก พุทธา นังอาคาปะโต เสาเอกหลวงปู่ลงแล้ว
ตังสุมัง
สิริจันโทมหาบารมี
ตัง
บรรจุทองคำลงไปด้วย
สุปา
โน สุโห
ตังสุโห
โจะสุยิ
ทิตัง
ตังพระมายาริสุป
เรียสุปทาคินางกายกร
ทังขินัง กัมมังวา
รมัง จา
จากัมมังัปะทัง
กร รม งปะทา คินัง
นางปะทังขินังมโน
ทินังมโน กร
กัมมังปะเน
รมังปะนิเท
เท เต
เต
ปะทัง นังปะทังขินา
ปทาคินานิกัตตวัน
นิกัตวัง ร
ระบันตันเท
พันตา เท ปะทังขิเน
ทิ เนม
ตั้งใจ บูชาต่อพระพุทธเจ้า ที่ล่วงไปแล้วก็มี28พระองค์ ก็สิมีอีกอยู่ปะนะเก้าพระองค์ ในอนาคต เกิดมาชาติไหนก็บ่ยากบ่จน อยากได้หลังก็มามีต้นกาลพฤกษ์ เกิดขึ้น เมื่อพระศรีอริยเมตไตร จะอุบัติขึ้น ในอนาคต อยากได้เงินก็ปิดเอาอยากได้คำก็ปิดเอา อยากได้เงินกีบก็ปิดเอา <laughs> โอ้ มีโจรกาลปพฤกษ์ บังเกิดขึ้นสี่ทิศในสมัยพุทธเจ้าอริยเมตไตร กติได้ฟังธรรมตอนหน้าพระพุทธเจ้า อยากเป็นอรหันต์กติได้เป็นอรหันต์ อยากเป็นอรเห็นกติได้เป็นอรเห็น <laughs> อันนี้ต่างๆเอาไว้หันก่อน วันที่ 1เดือนหยังบันต่อไป กันยาคอยก็ไปลอกไว้แล้ว <laughs> อันเครื่องไม้บวก อันหลังรถพ่อใหญ่บ่อนอีกพะนะโอ้เครื่องไม้บวกจังได้คอยก็บ่ฮู้คือกัน
อนุโมทนา กับคุณจารุณีจอมรักเจ้าภาพ คณะรำนกยูงลำแพนบูชานาคคณะนาคเล่นน้ำจากสกลนคร สาธุให้แน่ ให้แม่จารุณีเป็นเศรษฐี ให้ได้เป็นนางเสาไทยเด้อ ให้เป็นนางเสาเอกเสาเสาเอกอยู่นี่ล่ะ อ่อนซ้อนเด้บารมีองค์ปู่ใหญ่ของเฮา เมตตามหาบารมี สอบทดสอบ ครับผม กับเรียนเชิญท่านพลโทบุญสินพาดการนะครับได้ถวายเครื่องเทธรรมแด่พระมหาเถระทั้งสี่รูป กับพระราธนาท่านสนั่นพงษ์อักษรได้ถวายพระมหาเถระในมณฑลพิธี กับเรียนเชิญท่านอาจารย์บุญเชิดกิติยังกูลศาสนาแห่งชาติได้ถวายเครื่องเทธรรมแด่พระมหาเถรานุเถระและอาสงฆ์20 รูปขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสามท่านครับ
ปทักขิณาปทักขิณานิกัตตวานาลพันตาเตปทักขิเนชยันโตโพธิยา มูเล ยา นังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโห ติชยา ชยมังคะเลอปราจิตปันลังเกเสเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนั ตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตัวจัสเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทา มโนกรรมังปณิเทเตปทาทินังปทาทินังตวาจาลปะทาเนปทาทิเนชยันโต โพ สังยานังนันทิวันตโน เอวังตวังวิชโย โห หิจยาสุชโยนัง อปาราจิตปาลังเก เส เส ปะทเวโภคาเว อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคาลังสุปภาตังสุ ติตังสุขโนสุโข โหจะโยเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิเทเตปทาทินาปทาทินาตวานะลภาตาเต ปาทาทิเน
นิมนต์หลวงพ่อได้อนุโมทนานะครับจะได้ฉันภัตตาหารเพล กับญาติโยมเตรียมรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา เววันทันโต สัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี เด กายุโกภวะสัพพิ ติโย วิวัน ภโร โค วินัสตุมาเตภวัตวัน โย สุขี เด กายุโกภวะสัพพิ ติโย จันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเต วันตรายโย สุขี เด กายุโกภวะอภิวัน เส เรสเนจังวุธังปจาย จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง มารังโสตรังโท สุจิตโต โห พุทธศาสเนอโรโค สุขิโต โห หิสาสะเพ หิยานเตเปโส อัตตรัง โส
ทางด้านนี้นะครับเป็นโรงทานนะครับผมนี่ฮะ โรงทาน หลังจากที่ เสร็จจากพิธี ตั้งเสาเอกเสาโทก็ มาที่จุดโรงทานนะตอนนี้ญาติโยมสาธุชนก็กำลังทยอยหลั่งไหลกันมานะ เยอะแยะนะครับเห็นไหมฮะ เยอะมาก ยังไม่ออกมาจากจุดบริเวณ มณฑลพิธีก็อีกเยอะนะนี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับผม นี่ ครับผม นี่เป็นมาม่านะ เยอะอยู่นะ
มาเดินเดินเดิน
เป็นบูธของมาม่านะจุดนี้ ครับนี่คือ บรรยากาศ บริเวณโรงทาน ในงานพิธี ยกเสาเอกเสาโท ของเจดีย์โนนเสาเอ ในวันที่ 17 สิงหาคม 2568 ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะ นี่คือบรรยากาศตอนเที่ยงๆนะที่บริเวณโรงทานนะครับ เนื้อ บริเวณพิธีอยู่ฝั่งโน้นนะ ผู้คนกำลังทยอยกันออกมานะครับ ตอนนี้พิธีได้เสร็จไปแล้วเนาะเห็นไหมฮะ คือ ผู้คนเยอะมากนะเยอะจริงๆ กำลังทยอยกันมาที่โรงทานนะแล้วก็ทยอยกลับไปที่ตัว ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ก็ส่วนหนึ่งนะเยอะจริงๆนะฮะวันนี้ นี่ครับ ครับ นี่คือบรรยากาศ โดยรวมวันนี้นะครับถ่ายไม่ทั่วนะครับ มันเยอะแยะมากมายกว้างขวางมากพื้นที่ นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมบ่าวผู้ไทยพาเลาะก็จะขอจบการพาชม
แจกเลยนะครับแจกไปเรื่อยๆเลยนะครับแจกหมดแล้ว
บรรยากาศในงานพิธี ยกเสาเอกเสาโทเจดีย์โนนเสาเอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ก็หมดบางทีนะครับหมดแล้วก็แล้วไปนะครับ
ครับนี่คือบรรยากาศ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะ ในวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 นะครับ ดูครับผม คือ เยอะมากนะ เยอะจริงๆตอนนี้ รถเต็มลานนะตรงนี้ ตรงลานดินก็เพียบเลย นี่ผมขึ้นมาจากจุดที่เป็น มณฑลพิธี ยกเสาเอกเสาโทของเจดีย์โนนเสาเอนะครับผม นี่จะเดินเข้ามาที่บริเวณธรรมอุทยาน นี่เยอะจริงๆ เยอะมากครับ นี่คือ บรรยากาศ ทางด้านในของ ธรรมอุทยานนะ ตรงจุดที่ หลวงปู่ออกมาต้อนรับศรัทธาโยมดูครับ ด้านในนี่โรงทานนี่คนก็เยอะมากนะครับผม เยอะจริงๆนะ เห็นไหมครับ เยอะมากครับ โรงทานหลายเจ้ามากนะทางด้านใน นี่ครับ ไม่แพ้กันกับ ทางด้าน ตรงที่จุดเป็น ที่ยกเสาเอกเสาโท นี่ครับผม นี่คือทางด้านในของธรรมอุทยานนะครับผม คนเยอะมากนะครับวันนี้เยอะจริงๆน่าจะ หลักหมื่นขึ้นนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะครับผม นี่ เยอะจริงครับเยอะจริง เกิดอะไรขึ้นนะวันนี้ ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธากับหลวงปู่ศิลาหลั่งไหลกันมา เป็นหมื่นครับมากกว่า10,000แน่นอนครับวันนี้ วันนี้คนเยอะจริงๆนะ เยอะมากนะ ลานจอดรถนี่ 2-3 ที่นี่ เต็มล้นหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ลานด้านหน้าของ ภายในธรรมอุทยานนี้ก็เต็ม ตอนนี้ก็ทยอยออกไปบ้างบางส่วนแล้วนะ คือเยอะจริงวันนี้ นี่ครับ